ปิดกรีดครั้งแรกสำหรับคนที่พักหน้ายางไปโดนเด้อค่ะ คือเฮาต้องเปิดกรีดลากยาวเลยค่ะ กรีดซุมื้อ บ่ให้เว้นจักมื้อ กรีดตอนใดก็ได้ ตอนกลางวัน ตอนกลางคืน แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก แต่ให้กรีดทุกมื้อเนาะค่ะ กรีดซุมื้อ บางสวนอาจสิ 7 มื้อ บางสวนอาจสิ 10 มื้อ บางสวนอาจสิ 15 มื้อ แล้วแต่สวนยางของผู้ใดอุดมสมบูรณ์บ่ แล้วเฮากรีดลากยาวไปจั่งซั้นจนกว่าเฮาสิมีน้ำยาง แล้วพอเฮามีน้ำยางแล้ว เฮาจั่งมากรีดตามปกติที่เฮาเคยกรีดมาเนาะค่ะ สมมุติเคยกรีด 2 เว้น 1 หรือว่า 1 เว้น 1 แบบนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆและพี่ๆที่เคยกรีดมา แต่ว่าย้ำตอนแรกว่าเฮาต้องกระตุ้นซะก่อน เป็น 5 มีด 10 มีด 15 มีด แล้วแต่บางสวนเนาะค่ะ เพราะว่าคันบ่เฮ็ดจั่งซี้ น้ำยางเฮาสิบ่ออก มันสิเฮ็ดให้เฮาเสียเวลาไปเป็นเดือนเลย ถ้าเฮาบ่เฮ็ดแบบนี้ แต่ถ้าน้ำยางไผนานมาคักเป็นเดือนแล้ว เป็น 15 มื้อแล้วยังบ่มีน้ำยาง ยังน้อยคือเก่าอยู่ ครูกุ้งแนะนำให้เอายาเร่งทาจักหน่อยเพื่อกระตุ้นเนาะ สารเอทิลีนเพื่อกระตุ้น เพื่อให้น้ำยางมันมาก่อนเนาะ มีดที่ 3 จั่งทา จั่งกระตุ้น พอมันมาแล้วก็บ่ต้องทาเนาะค่ะ ก็กรีดตามปกติ แล้วถ้าเฮาบ่เฮ็ดจั่งซี้แล้ว เฮาสิบ่ได้น้ำยางเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนใดที่เปิดกรีดใหม่ก็ให้เฮ็ดแบบคือครูกุ้งว่า เพราะว่าสวนของครูกุ้งก็เฮ็ดแบบนี้ประจำ แต่ว่าของครูกุ้งบ่ได้ปิดหน้ายางจักเทื่อเนาะค่ะ อันนี้คือไปแนะนำชาวสวนยางสำหรับคนที่เปิดกรีดใหม่เนาะ ก็ได้ผลแบบชัดเจนอยู่ แล้วเฮาสิได้น้ำยางกันทุกคน แต่อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งคือฆ่าเชื้อรานำเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันมาแน่หยุดแน่ ถ้ามันมาดุมันก็เป็นเชื้อรา เพราะฉะนั้นเฮาต้องหาอิหยังไปทาหน้ายางเฮากันเชื้อราไว้ ถ้าเชื้อราตันท่อน้ำยางมันก็บ่ไหลอีกเด้ เป็นเดือนมันก็บ่ออกเด้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องหายาฆ่าเชื้อราไปทาหน้ายางเพื่อบ่ให้มันตันท่อน้ำยาง มันสิได้ไหลเต็มหน้าเนาะ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนใดที่มีคำถามอิหยังก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้ เดี๋ยวครูกุ้งมาตอบให้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไป ครูกุ้งบ่เคยปิดหน้ายางจ้า